ก็ขอสวัสดีนะครับ ขอปรึกษาหน่อย พระสมเด็จเนื้อแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ ขอความคิดเห็นหน่อยครับ ข้างๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็เป็น อย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ขอคำปรึกษาหน่อยครับ โอกาสแท้มีไหมครับ นี่ดูชัดๆเลยครับ ที่บ้านนะครับ เก็บไว้นานได้ครับ แขวนบ้างไม่แขวนบ้างนะครับ โทษนะครับไม่ค่อยชัดเลย ด้านข้างครับ เดี๋ยวลองขยายให้ดูนะครับ ฮึบ ได้ไหมเอ่ย นี่ครับ เนื้อหาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จะแท้หรือเปล่าเนาะครับ มาให้ชมกันนะครับ หรือว่าเก๊หรือว่าไม่ถึง นะครับ ช่วยพิจารณาหน่อยนะครับทุกคอมเมนต์ ยินดีรับฟังนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเขาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ขอบซุ้ม ด้านบนนะครับ ดูตรงนี้ก่อน ดูคร่าวๆนะครับ มือไม่ค่อยนิ่งนะครับขออภัยด้วยนะครับ ครับ เน้นมวลสารนะครับเนื้อหาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่รู้แท้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ชมกันได้นะครับติชมกันได้นะครับ นี่ครับเนื้อหาครับ นี่ด้านหลัง ก็สวยอยู่นะครับ ดูแล้วก็ ดูนุ่มๆดูนะครับ จะนุ่มๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ซูมอีกนิด ปึ๊บ นี่ครับเนื้อหามวลสารนะครับ ด้านล่างที่นึง นี่ครับ ด้านหลังครับดูเต็มๆนะครับ เต็มที่แล้วครับ เนื้อหานะครับ เก๊แท้ก็ลองพิจารณาช่วยกันนะครับ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นนะครับกำลังศึกษาครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ